ได้เวลาไปสำรวจเกาะภูเขาไฟกันต่อแล้วนะครับผมก็มาต่อกันเลยกับ The Sims ติดเกาะนะจ๊ะ ชายฝั่งภูเขาไฟ เยอะมาเร็วครับผม มาต่อกันเลยซึ่งเอ่อ เอาเรามาตรงนี้เราต้องไปนี่ดิใช่ปะสำรวจครับ มาเลย อ้าวไอ้ไม่ใช่อ้าวอ้าวไร้ชีวิตนะ เป็นยังไงกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ อ้าวไร้ชีวิตก็คือไม่มีใครที่มีชีวิตอยู่ที่นี่งั้นเหรอ จะมีใครอยู่ที่นี่ไหมอะ เราเจอรังครับเดี๋ยวขุดขึ้นมาก่อนแล้วกัน ปลดล็อกรางวัลเรื่องราวชิ้นใหม่ อืมไอ้พวกที่เราขุดมันคือของที่ได้มาเพิ่มปะ ใช่ไหม อะไรเนี่ยพวกเนี้ย เครื่องสร้างกระแสไฟชิ้นส่วนเก็บมาก่อนครับ สุขานามัยไม่มี เอ่อเก็บอันนั้นอะไรอ่ะ โอ้เออเราขุดได้แล้วเว้ยใช่ใช่ใช่ก็ได้ทรัพยากรมากขึ้น อาบน้ำกันไหมแวะแวะว่ายน้ำหน่อยกันครับ ที่นี่คล้ายๆจุดแรกที่เรานั่นเหมือนกันเนาะ ที่ที่ชายหาดเราอะ เหมือนเหมือนเหมือนมีทางไปต่อนะครับ โอเคนี่สำรวจได้ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วกันมาว่ายน้ำเล่น เป็นการอาบน้ำ โอเคครับ มีกล้วยด้วยนะครับเดี๋ยวเก็บกล้วยก่อนก็ได้ เนี่ยเหมือนมีมีมีคนเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับ โอเคไปกันต่อ ป่าไม้กลายเป็นหินเฮ้ย กลายเป็นหิน ด็อกเตอร์สโตนมั้ยเนี่ยอะไรอะ นั่นน่าจะเป็นต้นไม้ที่มีโพรงนะไหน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 นี่เหรอ หรือ ไปไปต่อได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้ต้นไม้ที่มีโพรงนี่ไง หุย หยิบไม้ อะไรอ่ะนี่ไง เฮ้ย อันนี้หรือเปล่า เฮ้ยจะมีอาบัติอะไรเนี่ยไปหยิบของเขามาเฮ้ยนั่นไงอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไร ฉันต้องหาทางใหม่เพื่อกลับไปที่แพแล้วล่ะเอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อมันมันคว่ำอ้าว น่าจะไปยังไงอันนั้นอะเดี๋ยวอันนี้คือต้นกาแฟเหรอ วิภาคนี้มีต้นกาแฟด้วยกินอ๋อคือให้กินเมล็ดกาแฟไปเลยนะครับ อ้าว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน อุ้ย มันพังเดี๋ยวนั้นมันคือทางกลับเหรอ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ากดอะไรได้เปล่านะครับ อืม เนี่ยมีเมล็ดกาแฟเนี่ย เป้าหมายต่อไปคือสำรวจเกาะโอเคครับยังยังไม่ ยังสำรวจไม่ครบพอดีเลยยังให้สำรวจต่อนะครับ เนี่ยมันมีเมล็ดกาแฟ หาทางไปที่แพเรา ตันแล้วเนาะเราก็ต้องกลับทางเดิมครับทุกคนไป กลับทางเดิมกันทางเดิมเออ อยากรู้ว่าใครเคยอยู่ที่นี่อะฮะ ใครกัน อันนี้คือไปไม่ได้แล้ว <laughs> อะไรอะทำไมเขาดูสงบเงียบจังอะ เขาตุยหรือยังเนี่ย ใคร อ๋อ มีคนนอนอยู่เหรอ ฉันต้องลองตรวจดูเพื่อความแน่ใจก่อน บางทีฉันอาจจะช่วยได้นะ เมื่อกี้ไม่เห็นใครเลย บาร์ส พิทแมน ช่วยเหลือ ผู้ชายผู้หญิงอะ ผู้ชายครับ เฮ้ยนาย เฮ้ย เหมือนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันปะ คุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย คุณชื่ออะไรครับ พิทแมน ผมเป็นหัวหน้าเอ่อวิศวกรของเรือโซโลมอนควีน อ้าว รอเดี๋ยวนะ พิทแมน ผมจะไปตามคนมาช่วย สายไปแล้วล่ะ ไม่ทันแล้ว เจ้าศาสตราจารย์คนนั้นน่ะ เขาพาหายนะมาให้พวกเราทั้งหมดเลย อ้าว เฮ้ย ศาสตราจารย์ไรฮาร์ดเหรอ เขาติดสินบนผมเพื่อที่จะเข้าไปในห้องเครื่อง ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอันตรายอะไรนะ แต่แล้วก็ระเบิด แล้วพวกเราก็มาอยู่ที่นี่แหละ เอ้า เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คุณหมายถึง เอ่อ ศาสตราจารย์ไรฮาร์ดหรือเปล่า พิทแมน พิทแมน ใจเย็น เฮ้ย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  เอ้า เฮ้ย ศาสตราจารย์ไรฮาร์ดเหรอ เอ้า เมื่อก่อนหน้านี้ที่เรามาคือมันไม่มีไม่มีคนอยู่อะเราไม่เห็นเลยนะ ขากลับมาเราเลยเจอไอ้พิทแมนครับ และพี่ยมก็มาฮะ ไม่น่าเลย พิทแมน ว้า ลาก่อนนะ โอ้โห ได้เจอกันแป๊บเดียวเอง เฮ้ย อันนี้คือ อุ้ย อันนี้เป็น อันนี้ปะ ถ้าอยู่ข้างนอกมันต้องต้องแทนป้ายหลุมศพดิ ถ้าอยู่ในในสิ่งปลูกสร้างหรือในบ้านต้องเป็นโกรธเนาะ อันนี้คือเราไว้ใน ในทรัพย์สินเราดีกว่าเก็บไว้นะครับ พาร่างเข้าไปด้วย เผื่อวันไหนเราได้กลับ นะครับ จะได้พาเขาไปปลดปล่อย เป้าหมายต่อไปคือ กลับไปที่ท่าเรือหมู่บ้าน ไปครับ เออ มันมีทางซ้ายที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอีกทางหนึ่งของ ไอ้เมื่อกี้หรือเปล่า นะครับ ที่มันมีสอง สองทางหรือประตูที่เรา โดนปิดอ่ะ เนี่ยฝั่งเนี้ยใช่ปะเนี่ยเรายังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวขอขอเช็คดูก่อนนะครับ โอ้โหแล้วพิทแมนตุยแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอไปฝั่งนู้นก่อนครับ บ่อลาวานี่ไง ดีนะเรายังไม่ได้กลับก่อน อะไรเนี่ยอ้าวโอ้โห ตุยไหมเนี่ยลงไปเนี่ย อันนี้ทางกลับนะครับ มีทางไปต่อไหมอะ เอ่อ วิ่งมาที่นี่ อันนี้ไปได้ไหมตรงกลาง มีไปต่ออีกเหรออ๋อนี่ไง ป่าไม้กลายเป็นหินครับ ถ้ามาทางนี้คือไปได้เหรออันนี้ใช่ทางที่ที่โดนปิดเปล่าวะ อ่ะลองไปดูครับ สำรวจ ให้ครบก่อนกลับนะครับ อ่าเออแล้วเรามาได้ไงเนี่ย <laughs> มันคือทางที่ถูกปิดเมื่อกี้ครับโอเคฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่อ่า ที่ไหนนะอ้าว <laughs> ยังไม่ทันอ่าน เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือเมื่อกี้ นะครับชายฝั่ง อันนี้ไปที่ป่าไม้กลายเป็นหินโอเค <laughs> มาที่ชายฝั่งแล้วก็เดี๋ยวจะกลับท่าเรือหมู่บ้านกันนะครับ โอ้แล้วเราได้ล่วงรู้ความลับ นะฮะ ว่าแล้วศาสตราจารย์มันน่าจะไม่ใช่คนดีอ่ะ แปลกๆนะครับ ไปกลับไปที่ท่าเรือหมู่บ้านกันครับ ไปเร็ว ท่าเรือหมู่บ้าน จากที่พิทแมนบอกคือศาสตราจารย์มันขอเข้าไปที่ห้องเครื่องเรือเหรอ แล้วอยู่ดีเรือก็ระเบิดตุ้มขึ้นมาขัดข้องวิ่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 ง เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน อ้าว ติดติดติด เราเราจะไปบอกความจริงกับเขาเขาจะจะเชื่อเราไหมอะ ไรฮาร์ดอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าจะไปที่บ้านของดูซูเขาบอกอีกว่าคุณจะตามไปเจอเขาที่นั่นทำไมคุณถึงดูท่าทางโกรธจังเลยอะ เขากำลังวางแผนจะทำอะไรบางอย่างแน่ๆแต่ผมยังไม่รู้ว่าคืออะไรครับและวันนั้นอยู่ที่ไหนนะช่วยบอกอีกทีสิ ต้องเดินผ่านป่าไปพวกเราไม่สบายกันหมดแล้วล่ะเดวิดตอนนี้อ่ะ แย่แล้ว
Oh,
ฉันรู้ไรฮาร์ดบอกว่าวิธีรักษาจะอยู่ในบ้านของดูซู
Ah,
อืม ที่วัดน่ะมีพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่อยู่ในนั้นหวังว่าเขาจะพูดถูกนะบทที่ยี่สิบสามให้รักนำทางครับผม โอ้ เออไปบ้านของดูซูต้องหาวิธีให้ได้สามารถจะไปที่บ้านดูซูผ่านป่าได้โดยเปิดแผนที่และคลิกที่ป่าจากนั้นค้นหาปากทางที่ยังไม่ถูกสำรวจ ป่าเหรอ ต้องดูที่แมป ป่าป่าทึบปะ อ๋อนี่ไงบ้านดูซูอยู่นี่อ๋อนี่ไงที่เราเคยไปแล้วงั้นไปได้เลยครับ ตูซูเออ ที่เราหลงไปนะครับ ที่นี่นี่เอง มา ไหนอยู่ไหน ไรฮาร์ด เอ้ย เอ้านายอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง เอ้าหุ้ย ได้เวลาเปิดเผยความจริงสักทีแล้วล่ะ ตอนที่เรามาตอนแรกเราเข้ามาในนี้ไม่ได้นะครับ อู้ อู้ เดี๋ยวอ๋ออยู่ไหนอะอ้าว อ๋อ มันอยู่นี่แล้วนี่หว่า เผชิญหน้ากับไรฮาร์ด อะไร นินทา นินทาใครอะนินทาวาอีเหรอ ต้องกดพูดคุยปะแล้วก็เผชิญหน้ามา
Aha.
ไรฮาร์ด
Ja,
คุณมาแล้วเหรอ แล้วเจอไม้เท้าไหมอะ เจอดิ แต่ฉันก็ได้เจอผู้ชายที่ชื่อพิทแมนด้วยนะ หัวหน้าวิศวกรบนเรือโซลมอนควีนอ่ะเขาพูดอะไรแปลกๆเกี่ยวกับคุณด้วยแหละศาสตราจารย์ อ่ะอ่ะอ่ะ อ้อเหรอ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้เปลี่ยนแปลงได้หรอกนะทฤษฎีทฤษฎีของฉันที่ว่าในวันนั้นจะมีวิธีรักษาอยู่น่ะ มันก็มีเหตุผลอยู่นะ ส่งไม้เท้ามาสิ เราจะได้พิสูจน์ความจริงกัน ฮึม อะไรนะ ตกลงคุณก็ไม่รู้เหรอ แต่คุณรู้เกี่ยวกับไม้เท้านี่นะ คุณรู้ว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหนอ่ะ นี่ดูดูดูศาสตราจารย์มันมาทำไขสื่ออ้า โอ้ยมืดแล้ว ฉันพยายามที่จะเข้าไปในวัดนี้ตั้งแต่ที่อิรามานาติ ให้ฉันมาประจำการที่นี่เมื่อหลายปีก่อนแล้วล่ะ นั่นไง เออ หลังจากที่เราป่วนงานเทศกาลภูเขาไฟแล้วก็ได้เห็นอำนาจของบ้านตูซูแล้วน่ะ ก็มีแต่คนแย่งชิงแย่งชิงกันขโมยไม้เท้าใหญ่เลย ผมจะเชื่ออะไรคุณได้อีกวะ คุณไม่รู้หรอกว่าความกดดันจากการที่ต้องอยู่ในสังคมลับของพวกปีศาจชั่วร้ายน่ะ มันเป็นยังไง อืม เอาไงดีนะ มันมีอะไรปิดบังอีกบอกวะ มีแต่ความคิดใหญ่โตที่จะครองโลก เชื่อสิว่าคนดีๆก็โดนครอบงำไปหมดแล้วล่ะ แล้วนายอ่ะ ใช้เราเหรอให้ไปเอาไม้เท้า มีการขโมยไออะไรนะ ไอ พี อาละวาดไปทั่ว แล้วก็มักจะมีพวกเด็กเมื่อวานซืนที่ยังไม่ฉลาดเท่าไหร่มาคอยตามประกบเพื่อที่จะท้าทายฉัน ฉันขโมยไม้เท้าไปซ่อนเอาไว้ แต่ชาวท้องถิ่นขับไล่พวกเราออกไปจากเกาะ ก่อนที่ฉันจะ ทันมีโอกาสลองใช้ดูดิ อืม แล้วไง เอาเอาเอาเฮ้ยมันเจ๊กจี้แจ็คจี้ทำไมเนี่ย รู้ไหมว่าฉันพยายามอย่างมากที่จะได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง แล้วก็เพราะความช่วยเหลือของเธอนี่แหละ ฉันจึงได้มีโอกาสเข้าไปในวัดและพบกับสมบัติล้ำค่าในนั้นได้น่ะ ส่งไม้เท้ามันเดี๋ยวนี้ ถ้าเธออยากให้สุดที่รักของเธอมีชีวิตรอด เอ้า เฮ้ย นั่นไง
Calebotosi.
อ้าว เดวิด ไปเอออหอหมกเขาอีก เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน ไม่มีทาง บอกวิธีมา ฉันจะเปิดวัดเอง เหมือนคุยกันแบบใน <laughs> ที่เราเห็นคือมันคุยกันปกตินะแต่แต่ในข้อความประโยคเนี่ยคุยกันไม่ดีนะครับตามใจก็แค่เรื่องง่ายนิดเดียวจริงๆแค่ชี้ไม้เท้าไปที่ประตูแล้วก็คิดไว้ว่าให้มันเปิดแค่นั้นแหละ จริงเหรอ
Kimono
เอาไง นี่ฉันต้องเขียนว่าได้โปรดให้พินัยกรรมของฉันไหมเนี่ย มันจะเปิดไหมอีลามานติดีจริงๆนี่ฉันต้องเสี่ยงเดิมพันสูงไปไหมเนี่ย เอาไปดูสิ ในประโยคเหมือนทะเลาะกันนะครับเหมือนจะต่อสู้กันแต่จริงๆแล้วเล่นตีมือกัน ไหนใช้ไม้เท้าเปิดประตูครับ มา โย ประตูจงเปิดหุย เปิดแล้วครับ เอ้า มันวิ่งเข้าไปก่อนเลย อะไรอ่ะ มันดื่มเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนายทำอะไรเนี่ยนายทำบ้าอะไรนะไรฮาร์ด โอ้โหอิ่มเลย เป็นไงสดชื่นไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว วินฟอร์ดได้เข้าสู่วันที่หนึ่งของการเป็นผู้ใหญ่ <laughs> อ้าว แล้วกลายเป็นคนชนเผ่านี้เหรอ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เป็นยาย้อนเวลาเหรอ เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเดวิดดื่มอ่ะ ทุกคนเราขอสำรวจก่อน เฮ้ย อันนี้เป็นห้องโถงปกติแล้วไม่มีอะไรเนาะแต่คือมีสมบัติอยู่อะเต็มไปหมดเลยครับ น่าจะขโมยได้เนาะ <laughs> เฮ้ยไรฮาร์ด
Vabi.
นายเป็นไรฮาร์ดคนเดิมปะ เป็นคนเดิมนะครับ
Vabi.
เอ้า
Evelyn. Eh. Saboom.
พูดคุยก่อน มีใครตามมาปะ นี่ไงมีคนตามมาครับ นี่ไงอามานาคิ ไรฮาร์ดเป็นไรวะเหมือนเสียสติ เงินนี่ก็คือเจ้าหัวขโมยที่เป็นคนปิดผนึกวัดไว้เมื่อนานมาแล้วนะสิฮะเขาเป็นทั้งคนหลอกลวงแล้วก็ฆาตกรด้วย
Flibib. La
อ๋อ คุณมีอำนาจที่ตัดสินชะตาเขาได้เต็มที่เลยเดวิดเอาไม้เท้าชี้ไปที่เขาแล้วเลือกได้เลยฮะ จริงเหรอ จริงปะเนี่ย เป้าหมายคือเลือกชะตากรรมของไรฮาร์ดนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาไรฮาร์ดแค่หลอกใช้ฉันเท่านั้นฉันไม่มีทางปล่อยมันไปแน่ถึงเวลาแล้วที่เจ้าปีศาจศาสตราจารย์ไรฮาร์ดจะต้องชดใช้อย่างสาสม เลือกชะตากรรมเหรอเป็นไงอ่ะ
Fleze.
เนี่ยเลือกชะตากรรมไรฮาร์ดครับ เนรเทศให้รางวัลหรือยกเลิกเฮ้ย จะให้รางวัลมันทำไมอ่ะ ก็ต้องเนรเทศดิ ใช่ไหม เนรเทศครับมา ขำอะไร ขำอะไรฮะโย ไปซะไม่ ก็คือตุยเลยปะ เสียใจเหมือนกัน คุณปลดล็อกรางวัลเรื่องราวชิ้นใหม่แล้วเทพภูเขาไฟท่านฉลาดยิ่งนักพวกเรากลับไปที่หมู่บ้านกันเถอะย่า <laughs> เป้าหมายต่อไปนะครับกลับไปที่ท่าเรือหมู่บ้านนะครับไป ท่าเรือหมู่บ้านเอ่อยังจำไม่ได้เลยเราอยู่นี่อ่ะไปครับไปท่าเรือหมู่บ้านกัน คือเรากำจัดไรฮาร์ดไปแล้ว เรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรวะ เออ เรามองดูตัวเองสิเดวิดคุณเองก็มีอำนาจที่จะรักษาลาอิโนอิได้นี่นา อืมเหรอฮะ ทำไงล่ะครับ เป้าหมายคือรักษาราอิโนอินะครับฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยราอิโนอิ คลิกแล้วก็รักษาเหรอน้องอยู่ไหนอะนี่ไง น้องพี่มาแล้ว น้องตัวเหม็นเฉยๆแหละเดี๋ยวน้องไปอาบน้ำก็หายเหม็นแล้วมากดรักษานะครับ มาแล้ว เฮ้ยอ๋อเรามีเออน้ำไม้เท้าอยู่ที่เรานี่หว่า ย่อ คาถาไม้เท้านี่เป็นไง หายป่วยเป็นปลิดทิ้ง เย้ เราเรากลายเป็นผู้วิเศษโอ้ย คุณได้เคยช่วยหมู่บ้านเรามาแล้วนะเดวิด แล้วคุณก็เป็นคนที่เจอไม้เท้าของตูซูด้วยไม้เท้าซึ่งถูกขโมยไปจากพวกเราเมื่อนานมาแล้วอ่ะ ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่เป็นใครก็คงจะทำทั้งนั้นแหละ ไม่จริงหรอก คุณทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำต่างหากล่ะ คุณได้ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่และถูกต้องดีงามที่สุดเทพภูเขาไฟชื่นชมคุณนะ ถ้าเช่นนั้นฉันจะขอแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้สืบทอดต่อจากฉันนะเดวิดตั้งแต่นี้ต่อไปคุณคือพ่อหมอของเผ่าเราเฮ้ย จริงเหรอโอ้ยกอดรักแร้ด้วย ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยพ่อหมออามานาคิแต่ผมอยากจะขอร้องอะไรคุณอย่างหนึ่งก่อนที่คุณจะเกษียณ อะไรอะเป้าหมายคือ ขอราอินุอิแต่งงาน เฮ้ยจริงปะเนี่ย เอาเลยเหรอ ได้เวลาอ้าปากขอแต่งงานแล้วเฮ้ย ถามจริง แต่ว่าเราจะไปต่อกันใน อี พี หน้าดีกว่านะครับผม <laughs> งบไปก่อนแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นว่าแล้วไอ้ศาสตราจารย์ไรฮาร์ดจะต้อง ลอกคราบออกมานะครับแล้วก็โดนเดวิดเนรเทศมันออกไปแล้ว นะครับไม่รู้ว่าออกไปอยู่ไหนหรือว่าตุยหรือยังไงเนาะก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับใน อี พี นี้นะครับ ได้เป็นพ่อหมอของที่นี่ละสืบทอด นะครับอำนาจเออก็ถือว่าสุดยอดนะมาถึงจุดๆนี้แล้วนะเดวิดโอเคครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะไว้เป็นการแรกๆแล้วอะไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า